ตอนที่175สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าดิน เจดีย์เสวียน ใช่แล้ว ชิงเหลียนจวีซือหนึ่งฉายานี้เป็นฉายาที่เย่ฉางชิงพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว ประการแรกชิงเหลียนจวีซือฉายานี้เป็นชื่อของบุคคลที่มีชื่อเสียงในสมัยโบราณของโลกที่เขาเคยอยู่ก่อนหน้านี้ อีกทั้งคนที่เกิดในครอบครัวบัณฑิตเช่นเขาก็ชื่นชอบบุคคลที่เป็นยอดกวีและรักในอิสระผู้นี้มาตั้งแต่เด็ก ประการที่สองขณะเดียวกันเขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากอาจารย์ปี้เหลียนผู้ซึ่งมีชื่อเสียงเลื่องลือของเมืองหลวงท่านนั้นด้วย เขาคิดว่าความแตกฉานในด้านการวาดภาพของตนนั้นสูงส่งกว่าอาจารย์ปี้เหลียนมาก ทว่าอาจารย์ปี้เหลียนเองก็มีชื่อเสียงขจรขจาย เขาคิดว่าหลังจากที่ทุกคนได้ครอบครองภาพของอาจารย์ปี้เหลียนแล้วมินานจะต้องคิดถึงเขาชิงเหลียนจวีซือผู้นี้เป็นแน่ ต้องยอมรับว่าที่เขาทำเช่นนี้เพราะต้องการอาศัยชื่อเสียงของอาจารย์ปี้เหลียนผู้นั้นด้วย หลังจากเขียนชื่อและประทับตราเสร็จเรียบร้อยแล้วเย่ฉางชิงจึงได้ยืดตัวขึ้นพร้อมกับกวาดตามองภาพวาดนั้นอีกครั้งก่อนจะเผยรอยยิ้มพึงพอใจออกมา ทุกท่านภาพวาดนี้ของข้าเป็นเช่นไร ขณะที่เย่ฉางชิงเงยหน้าขึ้นมามองทุกคนก็ต้องผงะไปเล็กน้อย ท่านเยี่ยนท่านผู้นำตระกูลเยี่ยนพวกท่านก็มาด้วยเยี่ยงนั้นหรือ เย่ฉางชิงยิ้มออกมาก่อนที่สายตาจะหันไปทางมู่หลงลี่จูที่อยู่ในชุดผ้าไหมสีแดง มู่หลงลี่จูที่มีในตาหงคิ้วดำเรียวยาวผิวขาวราวกับหิมะมีไอเย็นชาบางอย่างแผ่ออกมา เพียงแค่มองก็ให้ความรู้สึกเหมือนตัวละครสวยเลิศเชิดหยิ่งแบบในอนิเมะแล้ว ท่านเยี่ยนแม่นางคนนี้คือ เย่ฉางชิงชั่งใจเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยถามด้วยใบหน้าที่แฝงไว้ด้วยรอยยิ้ม ข้าน้อยมู่หลงลี่จูคานวะท่านเย่เจ้ากะ เยี่ยนเทียนซานกำลังจะเอ่ยตอบมู่หลงลี่จุกลับรีบย่อตัวลงคำนับพลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนขึ้นซะก่อน เยี่ยนเทียนซานและเยี่ยนหยางเหนียนได้ยินเช่นนั้นต่างก็ชะงักงันไปทันที พวกเขาคาดมิถึงว่าคุณหนูมู่หลงที่กำเนิดมาจากตระกูลโบราณมิเคยหวั่นเกรงผู้ใดรวมทั้งยังมีตบารมีสูงส่งจะมีมุมที่อ่อนโยนนุ่มนวลเช่นนี้กับเขาด้วย แต่มินานพวกเขาสองคนจึงได้โล่งอก ต่อให้เจ้าจะถือกำเนิดในตระกูลโบราณมีตบารมีระดับแดนเทวาขั้นกลางแล้วจะอย่างไรเล่า ต่อหน้าผู้อาวุโสเย่ท่านนี้เยี่ยงไรเสียเจ้าก็อ่อนได้ราวกับมดปลวกเท่านั้น และการที่มู่หลงลี่จูแสดงออกมาได้อย่างเหมาะสมในตอนนี้เท่ากับเป็นการยืนยันว่านางนั้นมิเหมือนกับผู้หญิงธรรมดาทั่วไป มู่หลงลี่จู เย่ฉางชิงยิ้มออกมาแล้วเอ่ยอย่างใช้ความคิดว่าเมฆจางลอยพร่างพราวผิวขาวราวไข่มุกโฉมงามกลิ่นหอมกรุ่นเสียงพิณนุ่มกังวานใสชื่อนี้ถือว่ามิเลวจริงๆมู่หลงลี่จูได้ยินเช่นนั้นก็อดมิได้ที่จะตกตะลึงขึ้นมา แม้กลอนประโยคนี้ของผู้อาวุโสเย่จะค่อนข้างคลุมเครือ แต่ความหมายที่สื่อออกมานั้นกลับพิเศษยิ่งนัก ทำให้อดมิได้ที่จะคิดไปต่างๆนานา สมกับที่เป็นยอดบุรุษจริงๆทุกคำล้วนแฝงเอาไว้ด้วยความหมายอันลึกซึ้ง ท่านเย่ชมเกินไปแล้วเจ้าค่ะ เนื่องจากก่อนที่จะมาที่นี่เยี่ยนเทียนซานได้กำชับนางอยู่หลายครั้งว่าผู้อาวุโสเย่ท่านนี้มิชอบให้ผู้อื่นเรียกเขาว่าผู้อาวุโสให้เรียกเพียงท่านเย่ก็พอ เช่นนั้นมู่หลงลี่จูจึงได้เรียกเย่ฉางชิงว่าท่านเย่แทน เย่ฉางชิงพยักหน้ายิ้มยิ้มขณะเดียวกันก็ลอบพินิจพิจารณามู่หลงลี่จูไปด้วย เท่าที่เขามองดูจากการคำนับและการตอบโต้เมื่อครู่รวมทั้งอาภรณ์ที่สวมใส่สตรีแปลกหน้าผู้นี้ต้องมาจากตระกูลใหญ่ตระกูลใดตระกูลหนึ่งอย่างมิต้องสงสัย อีกทั้งนางยังแผ่รัศมีที่ให้ความรู้สึกหยิ่งทะนงออกมาตลอดเวลาอีกด้วย เมื่อพิจารณาจากสิ่งเหล่านี้และสตรีที่งดงามและเย็นชาผู้นี้แม้จะอยู่ในตระกูลก็จะต้องเป็นผู้ที่มีตำแหน่งที่สำคัญอย่างแน่นอน เช่นนั้นคนเช่นนี้หากต้องตาต้องใจสิ่งใดแล้วจะต้องครอบครองให้ได้เป็นแน่ อีกทั้งท่านเยี่ยนและท่านผู้นำตระกูลเยี่ยนยังเป็นคนพานางมาด้วยตนเอง เช่นนั้นย่อมต้องเป็นผู้ที่ชื่นชอบอักษรพู่กันด้วยอย่างแน่นอน คิดถึงตรงนี้เย่ฉางชิงก็ลอบยินดีอยู่ภายในใจ ลูกค้ารายใหญ่ สตรีนางนี้จะต้องเป็นลูกค้ารายใหญ่อย่างแน่นอน คุณหนูมู่หลงเจ้าคิดว่าภาพวาดที่ข้าเพิ่งวาดเมื่อครู่นี้เป็นเช่นไรบ้าง หลังจากลังเลเล็กน้อยเย่ฉางชิงจึงเอ่ยถามมู่หลงลี่จูออกไป มู่หลงลี่จูได้ยินเช่นนั้นก็ชะงักไปครู่หนึ่ง ภาพนี้เป็นเช่นไรงั้นหรือ ถูกต้องนางหลงไหลในพิณหมักล้อมอักษรพู่กันและภาพวาดก็จริงแม้ความแตกฉานในด้านเหล่านี้จะมิได้เทียบเท่าเหล่าปรมาจารย์ของแต่ละด้านแต่ก็นับว่ามีความแตกฉานพอควร มิเช่นนั้นนางก็คงมิใช้กำลังคนและกำลังทรัพย์เพื่อสร้างหอสายลมจันทราอะไรนั่นขึ้นในเมืองหลวงเป็นแน่ แต่การที่ผู้อาวุโสเย่ให้นางช่วยวิจารณ์ภาพวาดที่สมบูรณ์แบบเช่นนี้มิหนำซ้ำยังแฝงไว้ด้วยจิตแท้แห่งเต๋ามากมายของเขาเกรงว่าเรื่องนี้คงเหนือบ่ากว่าแรงนางเกินไปกระมัง แล้วจะวิจารณ์เช่นไรดีเล่า นี่มิเท่ากับเป็นการสอนจระเข้ว่ายน้ำหรอกหรือ สายตาของมู่หลงลี่จูหยุดอยู่ที่ภาพวาดบนโต๊ะตัวยาวครู่หนึ่งมุมปากยกขึ้นเป็นรอยยิ้มฝืดเฟือน ท่านเย่ภาพวาดภาพนี้ของท่านเรียกได้ว่ามีเพียงหนึ่งเดียวในโลกแม้ข้าน้อยจะชอบภาพวาดแต่หากเทียบกับท่านแล้วถือว่าต่างกันราวฟ้ากับเหวเช่นนั้นต้องขออภัยด้วยที่ข้าน้อยมิสามารถที่จะวิจารณ์สิ่งใดออกมาได้เจ้ากะ มู่หลงลี่จูย่อตัวคำนับให้อีกครั้งพลางเอ่ยขึ้น มีคำกล่าวว่าบุญไร้อันดับหนึ่งบูไร้อันดับสองเรื่องอักษรและภาพวาดทุกคนล้วนมีมุมมองที่แตกต่างกันไปความคิดต่างกันสิ่งที่มองเห็นก็ย่อมที่จะมิเหมือนกัน เย่ฉางชิงยิ้มออกมาก่อนจะเบนสายตาไปยังคนที่เหลือแล้วจึงเอ่ยต่อว่าอย่างเช่นภาพวาดภาพนี้ข้าเลือกที่จะนำจุดเด่นใส่เอาไว้บนเจดีย์โบราณหลังนี้เพราะข้ามองว่าท่ามกลางซากปรักหักพังมีเพียงเจดีย์นี้ที่นับว่ายังสมบูรณ์อยู่ข้าจึงได้เลือกเจดีย์หลังนี้ ส่วนที่ข้าถามความคิดเห็นไปนั้นบางทีพวกเจ้าอาจจะคิดว่าสามารถนำจุดเด่นไปใส่ไว้ตรงลำแสงอันงดงามที่อยู่บนภูเขาด้านหลังหรือว่าบนยอดเขาลูกใดลูกหนึ่งหรืออาจจะเป็นอย่างอื่นทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่อยู่ที่ความคิดของพวกเจ้าเอง เย่ฉางชิงเอ่ยถึงตรงนี้ก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปรู้สึกเหมือนกับจิตใจของตนเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างขึ้นเล็กน้อย สิ่งที่น่าแปลกที่สุดก็คือเขาพบว่าภายในร่างกายของตนตอนนี้เหมือนกับมีลมปราณลึกลับบางอย่างไหลเวียนอยู่ทำให้ทั่วทั้งร่างรู้สึกสบายอย่างที่สุด นี่มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าข้าจะสามารถเข้าสู่วิถีเต๋าด้วยความแตกฉานในภาพวาดได้งั้นหรือ นี่คือความรู้สึกของการเข้าสู่เต๋าเยี่ยงนั้นหรือ เวลานี้เย่ฉางชิงเองก็ไม่รู้ว่าเกิดสิ่งใดขึ้นกับตนเอง รู้สึกแค่ว่าอยากจะพูดต่อไปเรื่อยๆอย่างมิทราบสาเหตุความรู้สึกเช่นนี้ช่างยอดเยี่ยมนัก เยี่ยงนั้นก็พูดต่ออีกสักหน่อยก็แล้วกัน ผ่านไปครู่หนึ่งเย่ฉางชิงก็ค่อยๆสงบสติอารมณ์ลงแล้วเอ่ยต่อว่าข้ามองว่ามิว่าจะเป็นภาพวาดหรือการใช้ชีวิตก็เช่นกันเรามิควรถูกภาพลวงตาตรงหน้าหรือให้สิ่งภายนอกมามีผลกระทบทุกคนควรที่จะยึดมั่นในความคิดของตนเอง ขณะที่เย่ฉางชิงกำลังดำดิ่งอยู่ในความรู้สึกอัศจรรย์นี้และกำลังอธิบายให้ทุกคนฟังถึงข้อคิดบางอย่างที่ได้รับ พวกเยี่ยนเทียนซานและมู่หลงลี่จุกลับนิ่งงันไปท่าทางเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ เพราะเวลานี้ด้านหลังของเย่ฉางชิงได้มีภาพนิมิตที่งดงามตระการตาปรากฏขึ้นอีกครั้ง ท่ามกลางหมู่เมฆหลากหลายสีสันลำแสงอันเจิดจ้ามากมายที่ปกคลุมลงมา ส่วนด้านล่างก็ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกที่มีแสงเจิดจ้าและมีจำนวนมหาศาล ในตอนนั้นเองท่ามกลางหมอกที่อยู่ไกลริบๆพลันก็มีเงาร่างลึกลับเงาหนึ่งปรากฏขึ้น เงาร่างนี้มีรูปร่างใหญ่โตราวกับเทพในยุคบรรพกาลด้านหลังของเขาราวกับมีวงแสงที่สร้างมาจากทองคำและกำลังนั่งหันหลังให้แก่ทุกคนราวกับกำลังอธิบายเรื่องหลักการฟ้าดินเพื่อชี้ทางสว่างให้แก่ผู้คน ที่น่าเหลือเชื่อที่สุดก็คือ พวกเยี่ยนเทียนซานเหมือนกับได้ยินเสียงดังแว่วขึ้นมาทำให้จิตใจของพวกเขาปลอดโปร่งจิตวิญญาณบริสุทธิ์ราวกับได้เข้าพิธีชำระล้างลึกลับและเก่าแก่อย่างไรอย่างนั้น จนเวลาผ่านไปเกือบครึ่งก้านธูป ก็มีเหตุการณ์ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ท่ามกลางหมอกที่มองเห็นอยู่ไกลๆพบว่าด้านบนของแผ่นหลังอันใหญ่โตนั้นได้มีแสงสีทองเกิดขึ้น มินานเจดีย์โบราณที่ดูเลือนลางหลังหนึ่งก็ปรากฏสู่สายตาของทุกคน ถูกแล้ว นี่ก็คือเจดีย์โบราณสีทองหลังหนึ่งนั่นเอง อีกทั้งเจดีย์โบราณสีทองหลังนี้ยังมีพลังปราณอันน่ากลัวล่องลอยอยู่เต็มไปหมดทำให้โดยรอบล้วนถูกกดเอาไว้ หลังจากที่ได้สติ เยี่ยนเทียนซานและมู่หลงลี่จูก็สบตากันเล็กน้อย เยี่ยนเทียนซานมีชีวิตอยู่มานับพันปีสายตาของเขาย่อมกว้างไกลเป็นธรรมดา ส่วนมู่หลงลี่จูที่กำเนิดมาจากตระกูลโบราณที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยบรรพกาลย่อมเคยเห็นตำราโบราณผ่านตามามากมาย ทว่าเวลานี้ ทั้งสองคนกลับคิดถึงเจดีย์โบราณในตำนานหลังหนึ่ง อีกทั้งตำนานนี้ยังเกี่ยวพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าดินชิ้นหนึ่งที่มีนามว่า เจดีย์เสวียน หนึ่งชิงเหลียนจวีซือเป็นสมญานามของหลีไปผู้ซึ่งเป็นกวีจีนที่ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์ถังได้รับยกย่องเป็นกวีผู้ยิ่งใหญ่หนึ่งในสองคนเท่าที่ปรากฏในประวัติศาสตร์งานประพันธ์ของจีน